คุณผู้ชมคะขณะนี้ที่ดอกชมพูพันทิพย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมกำลังออกดอกผลิบานสวยงามนะคะเมื่อวานนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีการเปิดเทศกาลชมพูพันทิพย์ที่ออกดอกบานสะพรั่งอย่างเป็นทางการค่ะพร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนนั้นเข้าร่วมชมความงดงามค่ะ กิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ สิบสอง กิโลเมตร ตามแนวถนนที่มีต้นชมพูพันทิพย์เรียงรายอยู่ถึง สี่ร้อยเจ็ด ต้น ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในงานเปิด ซึ่งตั้งแต่สัปดาห์ก่อนค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวจากสื่อต่างๆ เดินทางมาชมความงาม แล้วก็ถ่ายภาพกับดอกชมพูพันทิพย์ที่กำลังบานสะพรั่งอยู่เป็นจำนวนมาก รองศาสตราจารย์ตรินแสงสุวรรณรักษาการแทนรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนก็เปิดเผยนะคะว่า
ท่านอดีตอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน การแต่งตั้ง
ปีนี้นักท่องเที่ยวให้การตอบรับมาชมความงามของดอกไม้อย่างต่อเนื่อง
คณะกรรมการบริหารถนนวัฒนาร่มรื่น สวยงาม
คาดว่าอีกประมาณหนึ่งถึงสอง
เหมาะแก่การเป็นแหล่งต้นแบบ
สัปดาห์ ดอกชมพูพันทิพย์ก็จะบานเต็มพื้นที่
ให้ พี่น้องประชาชน
และหลังจากนั้นก็จะบานต่อไปอีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ สำหรับชมพูพันทิพย์ก็เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดกลางถึงใหญ่ ดอกมีสีดอกมีสีชมพูอ่อน สวยงาม ชมพูสดถึงสีขาวกลางดอกสีเหลือง ดอกบานเต็มที่กว้าง ห้าถึงแปด เซนติเมตร มักบานพร้อมกันนะคะ แต่ก็จะร่วงง่ายค่ะ